มันกัดผิดกัดถูกอยู่นะดันน้ำใส่อยู่ ตรงเนี้ยตัวใหญ่มีตัวใหญ่อยู่ตัวดันน้ำใส่ไม่กัด กัดแต่ตัวเล็กๆ ไม่เอาวะ ไอ้นี่ก็กัดจังเลย เนี่ยดันขยับดันอยู่ ขยับดันดันดันแต่ไม่เอา มันจะเคาะไงล่ะ ใครเขาเอาต้นมันมาปลูกไว้นี่วะ โอ้โหตียากเลย กัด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 ไม่โดน มันกัดอะไรของมันก็ไม่ กัดไม่ถูกเหยื่อหรอก อะไรก็ไม่รู้ ตามตุบลืมเลย
ทำไมต้องมีกล้องถ่ายรูปเลยเหรอ
<laughs> ทำคลิปวิดีโอ ทำคลิปเฉยๆป้า อุ้ย โดน ได้ บอกแล้ว <laughs> มันเอาจนได้ครับผมโอ้เหนื่อยเลยล่องนี้ ตาย <laughs> โอ้กัดอย่างนี้เซ็งเลยกัดแบบกัดไปกัดมาเอาจนได้ครับผมเป็นเจ้ามันตั้มมินิ นี่ได้สวยขึ้นมา โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ามันตั้มมินิครับกัดอยู่หลายทีมากกัดยังไงก็กัดไม่โดนโอเคครับผมกัดจนโดน <laughs> พอดีป้าเขามาถามพอดีมีกล้องวิดีโอด้วยเหรอโอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ามันตั้มมินิ <laughs> สุดยอดมากครับ